ช่วงท้ายรายการมาดูข่าวจากทางสวทชกันบ้างครับเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมานายศุภชัยใจสมุทรที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลนะครับเป็นประธานในพิธีเปิดตัวภาคีเครือข่ายความร่วมมือการพัฒนาอุตสาหกรรมแบตเตอรี่มาตรฐานแบบสับเปลี่ยนได้สำหรับยานยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กซึ่งจัดโดยสมาคมเทคโนโลยีระบบกักเก็บพลังงานไทยครับและเครือข่ายพันธมิตรภาครัฐและเอกชนภายในงาน International Energy Storage Forum สองพันยี่สิบสี่ Testa Annual Symposium ครั้งที่สี่ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับโดยมีนายดนัยณัฐโชคอำนวยที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ดอกเตอร์สุมิตรา จรดโรจน์กุลครับผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีพลังงานแห่งชาติหรือว่า เอ็น เทค สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช ครับ ดอกเตอร์เกรียงศักดิ์วงศ์พร้อมรัตน์ผู้อำนวยการสถาบันยานยนต์นายกฤษดาอุตโมทนายกสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยและดอกเตอร์พิมพาลิ้มทองกุลนายกสมาคมเทคโนโลยีกักเก็บพลังงานไทยครับเข้าร่วมการเปิดตัวเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาภาคีเครือข่ายนี้มีเป้าหมายหลักในการลดข้อจำกัดของการใช้งานแบตเตอรี่ในประเทศไทยครอบคลุมประเด็นด้านราคาความปลอดภัยและคุณภาพโดยจะดำเนินการผ่านการพัฒนามาตรฐานกลางในด้านขนาดระบบไฟฟ้าการเชื่อมต่อและการสื่อสารเพื่อยกระดับอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าของไทยสู่มาตรฐานสากลครับนายศุภชัยใจสมุทรที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลได้กล่าวครับว่ารัฐบาลไทยโดยท่านนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินได้มีนโยบายอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าโดยตั้งเป้าหมายให้ประเทศไทยเป็น อี วี Hub ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกและมีมาตรการส่งเสริม อี วี มุ่งเน้นไปที่การพัฒนาอุตสาหกรรมแบตเตอรี่และซัพพลายเชนที่เกี่ยวข้องเพื่อสร้างอุตสาหกรรมใหม่ในประเทศครับโดยทางรัฐบาลและกระทรวงอวนั้นเล็งเห็นความสำคัญในเรื่องนี้จึงได้ประกาศนโยบาย อว for อี วี โดยมีแนวทางการดำเนินการในสามเสาหลักด้วยกันครับเสาหลักที่หนึ่งคือ อี วี เอช อาร์ ดี พัฒนาบุคลากรด้าน อี วี สอง คือ อี วี Transformation เปลี่ยนผ่านหน่วยงานในอวให้นำร่องใช้รถ อี วี แทนรถยนต์สันดาปภายในครับ และก็สามคือ อี วี Innovation ผลักดันการวิจัยพัฒนาเพื่อสร้างนวัตกรรมในห่วงโซ่คุณค่าหรือว่า Value Chain ของอุตสาหกรรม อี วี ในประเทศโดยนายศุภชัยได้แสดงความยินดีกับการเปิดตัวภาคีเครือข่ายความร่วมมือการพัฒนาอุตสาหกรรมแบตเตอรี่มาตรฐานแบบสับเปลี่ยนได้สำหรับยานยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ได้เริ่มต้นมาจากการดำเนินโครงการนำร่องร่วมกันของหน่วยงานในกระทรวงอวนะครับนั่นก็คือทางสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือว่าสวทชนะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับและมหาวิทยาลัยขอนแก่นร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและบริษัทเอกชนชั้นนำนะครับได้แก่บริษัท Beta Energy Solution จำกัดบริษัท จี พี Motor ประเทศไทยจำกัดครับบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนบริษัท iMotor Manufacturing จำกัดบริษัทกริดวิทย์ประเทศไทยจำกัดและบริษัท Union Nifco จำกัด จนนำมาสู่การขยายผลเป็นภาคีเครือข่ายระดับประเทศและได้แสดงความเชื่อมั่นครับว่าจากความร่วมมือดังกล่าวจะผลักดันให้ประเทศไทยนั้นก้าวไปสู่ความยั่งยืนทางด้านเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมเพื่อประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนคนไทยทางด้านของนายดนัยณัฐ โชคอำนวยที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมได้กล่าวแสดงความยินดีกับการก่อตั้งภาคีนี้ครับโดยกระทรวงอุตสาหกรรมซึ่งมีบทบาทหลักในรัฐบาลเพื่อขับเคลื่อนภารกิจสำคัญด้านอุตสาหกรรมแบตเตอรี่และยานยนต์ไฟฟ้าของประเทศโดยกลไกของหน่วยงานในกระทรวงอย่างเช่นกรมโรงงานอุตสาหกรรมกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมและองค์กรอิสระภายใต้ความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนอย่างเช่นสถาบันยานยนต์ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกก่อตั้งภาคีเครือข่ายนี้ครับมุ่งขับเคลื่อนภารกิจสำคัญด้านอุตสาหกรรมแบตเตอรี่และยานยนต์ไฟฟ้าของประเทศโดยในส่วนของยานยนต์กระทรวงอุตสาหกรรมได้มีการดำเนินการหลักดังนี้นะครับหนึ่งคือการจัดทำมาตรฐานมุ่งรองรับการตรวจสอบรับรองโดยเฉพาะด้านความปลอดภัยผ่านมาตรฐานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นมาตรฐานระบบขับเคลื่อนมาตรฐานระบบการประจุไฟฟ้านะครับมาตรฐานแบตเตอรี่สำหรับยานยนต์ไฟฟ้าและจักรยานยนต์ไฟฟ้ามาตรฐานระบบการสื่อสารระหว่างยานยนต์ไฟฟ้ากับโครงข่ายไฟฟ้ามาตรฐานระบบเบรกของจักรยานยนต์ไฟฟ้ามาตรฐานชิ้นส่วนสำหรับดัดแปลงรถจักรยานยนต์ที่ใช้น้ำมันเป็นรถจักรยานยนต์ไฟฟ้านะครับสองคือการบริหารจัดการแบตเตอรี่ใช้แล้วครับกระทรวงเป็นหน่วยงานหลักในการบริหารและจัดการแบตเตอรี่ใช้แล้วรวมทั้งจัดทำแผนการบริหารและกำจัดซากแบตเตอรี่รถยนต์อย่างเหมาะสมด้วย สามคือการสนับสนุนโครงสร้างพื้นฐานครับสนับสนุนโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นอย่างเช่นศูนย์ทดสอบยานยนต์และยางล้อแห่งชาติและสี่คือการพัฒนาทักษะแรงงานเฉพาะทางครับพัฒนาทักษะแรงงานให้ตรงกับความต้องการของอุตสาหกรรมผ่านหลักสูตรฝึกอบรมการศึกษาและการพัฒนาทักษะเฉพาะทางโดยสถาบันยานยนต์ดำเนินโครงการเพิ่มผลิตภาพเน้นการพัฒนาระบบรับรองความสามารถบุคลากรแบบต่อเนื่องเพื่อรองรับอุตสาหกรรมยานยนต์แห่งอนาคตครับทั้งนี้ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนก็ต้องถือว่าเป็นพลังสำคัญที่ขับเคลื่อนให้ประเทศไทยประสบความสำเร็จอย่างมากทีเดียวครับในอุตสาหกรรมแบตเตอรี่และยานยนต์ไฟฟ้าตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆนะครับคุณผู้ฟังอย่างเช่นคือการเติบโตของผู้ผลิตรถไฟฟ้ามีผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารายใหม่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้มีตัวเลือกที่หลากหลายแล้วก็ราคาที่แข่งขันได้อย่างที่เราทราบกันนะครับหรือจะเป็นเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีแบตเตอรี่ประเทศไทยมีศักยภาพสูงนะครับในการพัฒนาเทคโนโลยีแบตเตอรี่ด้วยความร่วมมือจากสถาบันวิจัยมหาวิทยาลัยและภาคเอกชนด้วยยังมีเรื่องของการขยายสถานีชาร์จยานยนต์ไฟฟ้าที่เราเห็นกันครับจำนวนสถานีชาร์จยานยนต์ไฟฟ้าตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะฮะช่วยลดความกังวลเรื่องระยะทางและกระตุ้นการใช้งานยานยนต์ไฟฟ้าได้ด้วยครับทางด้านของดอกเตอร์พิมพาลิ้มทองกุลประธานภาคีเครือข่ายความร่วมมือการพัฒนาอุตสาหกรรมแบตเตอรี่มาตรฐานแบบสับเปลี่ยนได้สำหรับยานยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็ก ก็ได้เปิดเผยถึงที่มาของการจัดตั้งภาคีที่ได้ริเริ่มมาจากความต้องการลดข้อจำกัดในการเปลี่ยนผ่านมอเตอร์ไซค์เครื่องยนต์สันดาปเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าครับก็เลยได้เกิดความร่วมมือระหว่างหน่วยงานในกระทรวงอวและหน่วยงานภาคเอกชนทั้งเก้าหน่วยงานดำเนินโครงการวิจัยในโครงการวิจัยและพัฒนาแพลตฟอร์มแพ็คแบตเตอรี่มาตรฐานแบบสับเปลี่ยนสำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเพื่อยกระดับอุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่ในประเทศไทยนะครับด้วยการสนับสนุนทุนวิจัยจากหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศหรือว่าบพข.ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับซึ่งโครงการนี้เสร็จสิ้นสำเร็จไปแล้วนะครับเมื่อต้นปีที่ผ่านมาโดยหนึ่งในผลลัพธ์หลักที่ได้ก็คือข้อกำหนดของคุณลักษณะมาตรฐานสำหรับแพ็คแบตเตอรี่แบบสับเปลี่ยนได้สำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าพร้อมต้นแบบทดสอบที่ผ่านการหารือร่วมกับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียกว่า สองร้อย รายครับจากผลงานและการตอบรับผลลัพธ์ของโครงการก็ได้จุดประกายเล็กๆให้เกิดการขยายผลในระดับภาคีเครือข่ายที่กว้างขวางขึ้น นะครับในนามของภาคีเครือข่ายความร่วมมือการพัฒนาอุตสาหกรรมแบตเตอรี่มาตรฐานแบบสับเปลี่ยนได้สำหรับยานยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กซึ่งก็มีเป้าหมายหลักในการลดข้อจำกัดของการใช้งานแบตเตอรี่ในประเทศไทยครับครอบคลุมประเด็นด้านราคาอย่างที่บอกนะครับความปลอดภัยและก็คุณภาพด้วยผ่านการพัฒนามาตรฐานกลางในด้านขนาดระบบไฟฟ้าการเชื่อมต่อแล้วก็การสื่อสารให้เกิดตลาดและการพึ่งพาในประเทศ ภายในระยะเวลาสามปีเพื่อยกระดับอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าของไทยสู่มาตรฐานสากลครับแล้วก็มุ่งหวังว่าภาคีที่ก่อตั้งขึ้นในครั้งนี้จากความร่วมแรงร่วมใจจากทุกภาคส่วนก็จะเป็นการจุดประกายเล็กๆให้เกิดการขยายผลเกิดความร่วมมือระหว่างภาคการศึกษาภาครัฐและภาคเอกชนก่อให้เกิดอุตสาหกรรมการผลิตและบริการยานยนต์สมัยใหม่ที่มีมาตรฐานเพื่อสร้างความสามารถในการแข่งขันให้กับอุตสาหกรรมและสร้างความยั่งยืนให้กับประเทศไทยต่อไปนะครับ นี่คือความก้าวหน้าในเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยครับ ในอนาคตยานยนต์ไฟฟ้าก็อาจจะมีราคาที่ถูกลงถูกลงเรื่อยๆโดยเฉพาะเรื่องของแบตเตอรี่นะครับเมื่อแบตเตอรี่ราคาถูกลง ยานยนต์ไฟฟ้ารถยนต์ไฟฟ้าหรือจะเป็นจักรยานยนต์ไฟฟ้าก็จะถูกลงเรื่อยๆด้วยนะฮะใครที่คิดกำลังจะซื้อ รถยนต์หรือจะเป็นจักรยานยนต์ไฟฟ้าก็ใจเย็นสักนิดหนึ่งถ้าไม่รีบร้อนนะครับใจเย็นนะครับเพราะว่ามันก็มีแนวโน้มเหมือนกันในท้องตลาดนะครับว่าราคาจะลดลงเรื่อยๆครับ